สวัสดีครับ วันนี้มาสาธิตการใช้ตัวตู้แลกเหรียญซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งตัว Flex Bank นะครับ แล้วก็ จ่ายผ่านระบบ คิว อาร์ Code ของธนาคารนะครับ อันนี้ลองมาการจ่ายผ่าน คิว อาร์ ธนาคารครับเลือก ยี่สิบ บาท ตัวตู้ก็จะ เห็นตัว คิว อาร์ เข้ามานะครับลองสแกนดูครับ ซึ่งธนาคารสามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ใส่รหัสผ่านโอเค โอนผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้จำนวนเงิน ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายนะครับสำหรับ คนที่จะมาแลกรวมทั้งการจ่ายด้วยธนบัตรก็ได้นะครับผม